แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องสำคัญที่สุดที่เกี่ยวกับผู้ที่ตั้งอยู่ในฐานะเป็นพระพุทธมารดา รับช่วง คือพระ มหาประชาบดี ซึ่งเป็นทั้งน้าและเป็นทั้งแม่เลี้ยง ก็ได้รับช่วง การเลี้ยงดูพระกุมารจนเติบโตจนอะไรจนกระทั่งออกบวชไป นี่มีพุทธจริยา ที่จะต้อง พิจารณากันบ้าง เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว มีคณะสงฆ์ ประดิษฐาน ขึ้นแล้ว ก็มีเรื่องราวที่ว่า พระเจ้าแม่นาประชาบดีนี่ก็อยากจะบวช เป็นบวชในพุทธศาสนา ท่านครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมบ้าน อยู่ที่กบิลพัส ประทับอยู่ที่ในอาราม ใกล้ๆนครกบิลพัสนั้น พระนาง ประชาบดีโคตมีก็ไปเฝ้า ก็ทูลขอว่า สาธุพันเตละพยะมาตุคาโมตถาคตัปปเวทิเตธัมมวินเย อาคารัสมาอนาคาริยังปภัชชัง ซึ่งนี้ใจความว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอโอกาส ขอให้ มาตุคาม ได้บวชจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือน ในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศดีแล้วนี้เถิด ก็คือขอให้พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ผู้หญิงบวชได้ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอัลลังโคตมิ อย่าเลย โคตมีอย่าเลย มาเต รุจิมาตุคามัสสะ ตถาคตัปปเวทีเตธัมมวินเยอนาคารัสมาอนาคาริยังปัพพัชชา เมื่อการที่มาตุคามจะออกบวชในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศดีแล้วนี้ อย่าเป็นที่ชอบใจอย่าเป็นที่ขวนขวายแก่เธอเลย พระนางประชาบดีก็อ้อนวอนเป็นครั้งที่สองก็ทรงปฏิเสธเป็นครั้งที่สองอ้อนวอนเป็นครั้งที่สาม ก็ทรงปฏิเสธเป็นครั้งที่สาม นี่ขอให้ดูว่าพุทธจริยาเป็นอย่างไร พระนางประชาบดีก็ ต้องร้องไห้แล้วกลับไป ที่ต่อมาวันหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองเวสาลีไม่ไกลแต่กบิลพัส ทีนี้พระมหาประชาบดีก็มาไม้ไม้นี่พูดภาษาสุกโดกขออภัย เพื่อรวบรัดเวลา คือทีนี้ท่านโกนหัวไปเลย พาพวกผู้หญิงที่เป็นบริวารจำนวนหนึ่งไปด้วยโกนหัวไปเลย แล้วก็เดินไป ระยะทางไกล ขนาดที่ว่าเท้าพอง แล้วก็ตัว เต็มไปด้วยเหงื่อ ด้วยฝุ่น ก็ไปยืนอยู่ที่ประตู ที่คูตาคารป่ามหาวันที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ที่พระอานนท์ออกมาเห็นข้าวทำไมเป็นอย่างนี้ก็ ถามกันจนรู้เรื่อง ว่าอย่างไรก็จะต้อง บวชให้ได้ พระอานนท์ก็เลยรับอาสาว่าจะไปทูลขอ กับพระพุทธเจ้า พระอานนท์ก็เข้าไปเล่าเรื่อง ที่พระ ประชาบดีได้ทำอย่างไรเนี่ยได้มาในลักษณะอย่างไร ก็ทูลขอ ให้ช่วย อนุญาตให้ได้บวช พระพุทธเจ้าก็ปฏิเสธอีก พระอานนท์ก็ขอเป็นครั้งที่สองพระพุทธเจ้าก็ปฏิเสธอีกขอเป็นครั้งที่สามก็ปฏิเสธอีก ที่พระอานนท์ใช้วิธีอื่น คือทูลถามไปในทางอื่นว่าถ้ามาตุคามบวชแล้วจะบรรลุมรรคผลได้ไหม นี่ พระพุทธเจ้าท่านก็ เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ต้องตรัสตามตรงว่ามันได้ นี่พระอานนท์เลยถือโอกาสว่าถ้าได้ก็ควรจะให้ พระ ประชาบดีโคตมีบวช พระอ้างคุณของ พระประชาบดีว่าพระหูปการาคือมีอุปการะคุณมาก โอสิกาได้เลี้ยงดูทารัสกีรัสทายิกาเป็นผู้ให้นมนี่ใช้คำตรงๆอย่างนี้ เพราะว่า พระชนนีของพระองค์ได้กระทำกาละ ได้ให้ดื่มนม ถ้าหากว่า ผู้หญิง บวชแล้วบรรลุมรรคผลได้ก็ควรจะให้บวช เนี่ยคิดดูที่ว่าพระพุทธเจ้าท่าน จะทำอย่างไร พระอานนท์ก็ฉลาดพระพุทธเจ้าก็เป็นพระพุทธเจ้า ในที่สุดพระพุทธเจ้าท่านว่า ถ้ายอมรับไอ้ครุธรรม8ประการ ก็พอจะบวชได้ นี่พระพุทธเจ้าท่าน จะพูดอย่างภาษาเราก็ว่าใช้ลูกไม้เหนือเมฆ คือว่าครุธรรม8ประการนั้นมันล้วนแต่หนักๆซึ่งจะทำให้ผู้หญิงทนไม่ไหว แล้วภิกษุณีก็จะหมดไปเอง เดี๋ยวนี้จะต้องให้บวชแน่แล้วเพราะว่ามันมีเหตุผลอย่างนี้ แต่เพื่อเห็นแก่ศาสนาก็ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆคือครุธรรมที่มันหนัก ที่มันจะถือว่าไม่ได้กี่มากน้อยแล้วมันก็จะสลายตัวไปเอง นี่พระพุทธจริยา หรือไม่ก็ลองคิดดูแล้วมันเป็นอย่างไร นี่พระอานนท์ก็กลับมาบอก พระประชาบดี พระประชาบดีก็ดีใจ คุณ รับอาสาว่า ข้าพเจ้า จะยอมรับเอาครุธรรม8ประการนั้น ด้วยความเต็มอกเต็มใจสูงสุด เอาไว้เหนือเกล้าเหนือเศียร เหมือนชายหญิงสาวที่ได้ดอกไม้ ที่สวยงามและถูกใจ ก็เป็นนั้นว่าบวชเพราะรับครุธรรม8ประการนั้นและเป็นภิกษุณี ที่นี่พระอานนท์ก็เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเดี๋ยวนี้พระประชาบดียอมรับครุธรรมนั้นแล้วเป็นอันว่าบวชแล้ว ที่พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสในเรื่องที่มันเกี่ยวกันนี้ว่า ถ้ามีสตรีเข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้ ธรรมวินัยจะอยู่ได้เพียง500 ปีไม่ถึง1,000 ปี นี่กล่าวตามตัวหนังสือที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกเองในบาลีเองว่าอย่างนี้ ถ้าผู้หญิงเข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้จะอยู่ได้เพียง500 ปีไม่ถึง1,000 ปี เพื่อเปรียบเหมือน บ้านเรือนตระกูลหนึ่งที่มีแต่ผู้หญิงหรือมีบุรุษน้อย โจรก็ทำอันตรายได้ง่าย เรื่องเหมือนกับว่า ให้หนอนขยอกลงในนาข้าว ข้าวก็เสียหายเร็วหรือว่าเหมือนเพลี้ยลงในไร่อ้อยอ้อย ก็เสียหายเร็ว เสียหายมาก นี่ว่าสตรี เข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้จะทำให้ธรรมวินัยนี้ มีอายุ น้อยลง แล้วก็ยังตรัสตรงๆว่า เขาทำนบ เพื่อกั้นน้ำ เดี๋ยวนี้เราก็ทำนบเพื่อสกัดกั้น การมีอยู่แห่งภิกษุณี คือการบัญญัติครุธรรมนั่นเป็นเหมือนการสกัดกั้นภิกษุณีไม่ให้ มีอยู่ในธรรมวินัยนี้ ได้ยืดยาวให้หมดไปโดยเร็ว นี่เรียกว่าพุทธจริยาเกี่ยวกับ พระประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นเหมือนพุทธมารดาทุกอย่าง เราจะเห็นใจความของเรื่องว่าพระพุทธเจ้าท่านมี พระทัยอย่างไรเข้มแข็งอย่างไร เห็นแก่ ธรรมะอย่างไร และพร้อมกันนั่นก็เห็นแก่ความกตัญญูกตเวทีอย่างไรด้วย ก็สรุปความว่ามันไม่มีอะไรที่เสียไป มันได้มาทุกอย่าง แต่ว่ามันต้องได้ไปในลักษณะที่ เป็นผลดีกับส่วนรวม เพราะพระอานนท์อ้างว่าได้ ใช้น้ำนมของพระประชาบดีโคตมีและผู้หญิงบวชแล้วก็บรรลุมรรคผลได้ นี่ก็ยอม เพราะความกตัญญูกตเวที แต่แล้วก็มีแผนการที่จะไม่ให้เป็นอันตราย แก่พระศาสนา จึงมี ทำนบ ครุธรรม8ประการนี้กั้นเอาไว้ นี่คือพุทธจริยา คือว่าทรงเข้มแข็ง ไม่เห็นแก่พระญาติจนถึงกับเป็นผลเสียแก่ พระศาสนา และเมื่อพระองค์ต้องพ่ายแพ้จำนนแก่ถ้อยคำของพระอานนท์ก็ทรงหาทางออกอย่างอื่น ซึ่งยังคงได้ผลอย่างเดียวกันนั่นแหละ นี่จะเห็นได้ว่า ไม่มีส่วนไหนมันเสียไปคือไม่ใช่จะไม่เห็นแก่พยาธิเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เห็นแก่ศาสนาส่วนใหญ่เป็นอันว่า มันสำเร็จประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนี่คือพุทธจริยา ที่ทุกคนจะต้องนึก ให้เข้าใจและเอาเป็นตัวอย่าง
น้อง ปลูกโพ ปลูกไว้ในห้อง โพพี่โพน้องโพไม่แตกใบ เอามาปลูกในวัด โพ มันหลัดขึ้นไวไว โพไม่แตกใบเหตุไรโพทอง นี่ เพศฆราวาสอยู่ครองเรือนเป็นที่คับแคบ จะประพฤติธรรม ให้ข้าวสะอาด ดุจสั่ง ที่คัดเลว ยอมเป็นไปได้ยาก ส่วนเพศ บรรพชิต นั่นสะดวกในการปฏิบัติมากกว่า